สวัสดีครับ ช่วงนี้มีทั้งข่าวจะปรับครม.ซึ่งก็มีที่ว่างอยู่2ตำแหน่งหมายความว่าไม่ต้องปรับใครออกเนี่ย เพิ่มเข้าใหม่ได้ทันทีอีก2ตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวนะครับ แล้วก็จะมีการแต่งตั้งสนช.เพราะว่ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราว ยาวรวด3วาระภายในวันเดียวเพื่อที่จะให้แต่งตั้งได้ก็บวกโควต้าเข้าไปอีก30คน คงมีทั้ง2รายการแน่ๆแหละครับทั้งครม.ทั้งสนช.แต่สิ่งที่อยากจะชวนทุกท่านตั้งข้อสังเกตก็คือ รายชื่อของครม.กับสนช.เที่ยวนี้เนี่ย มันจะ เป็นสัญญาณบอกอะไรเราได้บ้างในทางการเมือง ต้องยอมรับนะครับว่าหลังจากผลการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ หลังจากการประกาศโผทหารซึ่งแม้ว่ายังจะไม่ปรากฏออกมาอย่างเป็นทางการครบถ้วนกระบวนความเนี่ยนะฮะ แต่สื่อมวลชนและสังคมรับรู้ไปไกลแล้วเนี่ย ดุลอำนาจในคสช.ดุลอำนาจในรัฐบาลเองเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ ดังนั้น ตามดูกันแล้วครับ ว่ารายชื่อครม.รายชื่อสนช.เนี่ย ออกมาแล้ว สื่อมวลชนและสังคม จะมองภาพ ว่าเป็นสายทางอำนาจมาจากส่วนไหนของ คณะคสช.ในเวลานี้ คือเดิมเนี่ยนะฮะ เสียงท่านนายกเวลาพูดถึงการแต่งตั้งอะไรใดๆเนี่ย ท่านก็เสียงเข้มละบอกว่าเป็นอำนาจของท่าน แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยนะครับหน้าตารายชื่อของคนที่เข้าไปนั่งอยู่ในตำแหน่งสำคัญสำคัญเนี่ยดูเหมือนว่าจะออกมาจากอีกที่หนึ่ง แต่คราวนี้เนี่ยนะครับถ้าหากว่ารายชื่อสนช.ทั้ง30คน หรือรายชื่อครม.ที่จะตั้งใหม่เพิ่มเนี่ยนะฮะ ชี้ว่า มาจากการตัดสินใจของท่านนายกเป็นด้านหลักโดยลำพังแล้วก็ ชัดนะครับว่านี่คืออำนาจเบ็ดเสร็จ จริงๆหลายท่านคงคิดนะฮะว่าการรัฐประหารเนี่ยก็คืออำนาจเบ็ดเสร็จอยู่แล้วตั้งแต่ต้นไม่ใช่หรือ แต่ในโลกของความเป็นจริงเนี่ยนะครับไอ้คำว่าเบ็ดเสร็จเนี่ยมันไม่เบ็ดเสร็จเสียทีเดียวอะเพราะว่ามันยังมีศูนย์อำนาจที่ทับซ้อนกันอยู่ ในคณะที่เขาร่วมกันรัฐประหารนั่นแหละครับ แต่ว่า จาก ผลการลงประชามติซึ่งโอ้ยใครต่อใครบนเรือแปะเนี่ยนะครับเขาโหมประโคมกันใหญ่อะว่า นี่คือการนำเดี่ยว เป็นแต้มของท่านนายกเพียงคนเดียวบวกกับโผทหารเนี่ย มันจึงเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจขึ้นมา ท่านนายกบอกด้วยนะครับว่าใครอย่าไปเที่ยววิ่งเต้นให้เสียเวลาเลยเพราะว่าท่านไม่ พวกมาวิ่งเต้นเนี่ยจะผิดหวังเสียเปล่าๆผมก็เห็นจริงอย่างนั้นนะครับคือท่านคงมีของท่านไว้หมดแล้วล่ะในใจอะ วิ่งไปก็เท่านั้นนะครับเขามีของเขา ครบถ้วนเรียบร้อย ผมว่าใครที่เตรียมการจะวิ่งเต้นเนี่ยมองเลยไปเลยครับนู่นนะมอง250 สวลากตั้งเอาวิ่งได้ก็วิ่งเอาอะก็เชิญวิ่งกันให้มัน หรือถ้าพลาดสวลากตั้ง250วิ่งยังไงก็ไม่เข้าเนี่ยนะฮะ ก็ไปตายเอาดาบหน้าเลยครับ ไปเข้าพรรคคุณไพบูลย์นิติตะวัน นนแกเอาแน่เหมือนกัน และพรรคการเมืองนั้นก็มีเจตจำนงเดียวนะครับก็คือจะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้ง ตำแหน่งมันจำกัดนะครับ แต่ว่าความต้องการเนี่ยมันเยอะ เคยมีคนพูดกันนะครับว่าบ้านเมืองนี้ที่มันมีปัญหาเพราะว่ามีคนแสวงประโยชน์จากความเป็นประชาธิปไตย ผมพยายามคิดตามก็คิดว่าคงมีบ้างนะครับ แต่ว่าใครก็แล้วแต่ที่แสวงประโยชน์จากความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันก็จะถูกตรวจสอบด้วยกลไกของประชาธิปไตย แล้วหนีไม่ได้แหละครับที่จะต้องผ่านการตัดสินใจของประชาชน ดังนั้นปัญหาจริงๆของบ้านเมืองเวลานี้เนี่ยนะครับ ก็คือมันมีกลุ่มคนที่แสวงประโยชน์จากความเป็นเผด็จการนั่นแหละครับปัญหาใหญ่ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ในเหตุการณ์ทางการเมืองตลอดเวลา10 ปีเนี่ย ขณะที่เราเถียงกันเรื่องเผด็จการหรือประชาธิปไตยประชาธิปไตยหรือเผด็จการเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเราได้ผลิตกลุ่มคน ซึ่ง เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลไกอำนาจนอกระบบ เอาตัวเองเข้าไปมีสถานะทางการเมือง เข้าไปเล่นการเมืองโดยประกาศว่าตัวเองไม่ใช่นักการเมืองเนี่ยกลุ่มใหญ่ๆนะครับ แล้วกลุ่มนี้ท่านลองสังเกตดูหน้าซ้ำหน้าเก่า ตั้งแต่คราวยึดอำนาจปี 2549 จนถึงการยึดอำนาจปัจจุบันเนี่ย ก็จะเห็นว่ายังคงยืนอยู่บนเวที แล้วก็มีหน้าที่เหยียบย่ำทับถมนักการเมือง แต่ว่าตัวเองก็เล่นการเมือง ก็อย่างที่เห็นกันนะครับ บางคนเขาเรียกว่านี่คือการเมืองระบบคนดี ผมก็เห็นด้วยนะครับถ้าหากในสนามการเมืองเนี่ย มันมีแต่คนดีๆเขาเข้ามาทำงานกัน สำคัญก็คือว่าคนดีนั้นควรจะให้ประชาชนตรวจสอบได้ด้วย เมื่อดีจริงเนี่ย ก็อย่าวิ่งหนีประชาชนนะ เดินไปให้ผ่านการตัดสินใจของประชาชนมาไม่ดีกว่าหรือ ส่วนคนชั่วคนผิด คนไม่ดีทั้งหลายเนี่ยนะฮะ ก็เช่นเดียวกันนะ มันก็ต้องผ่านกระบวนการตัดสินใจของประชาชนและ ผ่านกระบวนการยุติธรรมที่ได้มาตรฐาน ดังนั้นผมวกกลับไปที่ประเด็นที่ตั้งหัวข้อนะครับท่านดูรายชื่อดีๆนะ เที่ยวนี้มีนัยยะสำคัญ แล้วมันจะอธิบายไปถึงภาพหลังการเลือกตั้งด้วย แล้วมันก็จะเป็นการส่งสัญญาณนะครับ ว่าหลังจากนี้ บรรดานักวิ่งเก้าอี้ทั้งหลายถ้าจะวิ่งเนี่ยอย่าหลงทาง เข้าผิดทางแล้วก็ หายทั้งตัวแล้วครับ แต่ถ้าเข้าถูกทางเนี่ยก็อาจจะมีสิทธิ์ มีโชคมีวาสนา นั่งเก้าอี้ตัวใหญ่ๆไม่ได้ก็หาเก้าอี้ผ้าใบนั่งกันไปก่อน เพื่อเขาเมตตา ก็ว่ากันไปนะครับ ในส่วนของฝ่ายประชาชน ฝ่ายผู้ที่ยังยืนยันหลักการประชาธิปไตยก็ไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับ เราติดตามสถานการณ์เหล่านี้ ผมมั่นใจของผม 100% นะ ว่ามันไม่มีอำนาจใดที่มาโดยฝืนหลักการอันเป็นสากล แล้วจะยืนยงคงกระพันไปยาวนานได้ โดยหลักเนี่ยมันไม่มี แล้วก็มองไปรอบๆตัวทั่วโลกเนี่ยนะครับมันก็กำลังเป็นอย่างนั้น ดังนั้นอะไรที่เป็นหลักการซึ่งเราเชื่อมั่นและเห็นว่ามันถูกต้องแน่ๆ อย่าทิ้งครับ ยังไงก็ต้องเดินไปข้างหน้า ส่วนปรากฏการณ์ที่มันดูแปลกๆที่เกิดขึ้น ภายหลังจากที่ดูเหมือนว่าฝ่ายผู้มีอำนาจเนี่ย จะมีความเบ็ดเสร็จในการยึดกุมอำนาจกันมากขึ้นเนี่ยนะครับ ก็คือบรรดากองเชียร์ทั้งหลายนะฮะ ผมไม่ทราบว่าเป็นโชคดีหรือคราวเคราะห์ของพลเอกประยุทธ์นะ ที่กองเชียร์แต่ละคนนี่ทีเด็ดทั้งนั้นนะครับคุณไพบูลย์นิติตะวันอย่างเงี้ยนะฮะ พุทธอิสระอย่างเงี้ย แหมออกมาเชียร์แต่ละทีนี่ ผู้ที่ถูกเชียร์เนี่ยสะดุ้งสะเทือนทุกทีครับ ล่าสุดพุทธอิสระก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเชียร์พลเอกประยุทธ์ ว่าที่ใครพูดกันว่าพลเอกประยุทธ์จะมาเป็นนายกหลังการเลือกตั้งแล้วเท่ากับการสืบทอดอำนาจเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเนี่ย จากทักษิณมาสมัครสมัครมาสมชายสมชายไปยิ่งลักษณ์เนี่ย ไม่ใช่สืบทอดอำนาจหรือยังไง ผมนี่ไม่อยากจะเถียงด้วยเลยนะครับเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเอามาเถียงกันได้ แต่คนบทมันจะเชียร์กันเนี่ยฮะ บทที่ว่าจะรักกันสุดลิ่มทิ่มประตู ยังไงก็ต้องเชียร์ มันจะเป็นการสืบทอดอำนาจได้ยังไงล่ะครับ ก็ 3-4 คนที่พุทธอิสระพูดถึงเนี่ยเข้ามาจากการเลือกตั้ง ประชาชนเลือกมา แล้วกติกาเขาก็ไม่ได้ร่างเอง นายกทักษิณลงเลือกตั้งปี 44 เนี่ยกติกาคือรัฐธรรมนูญ 40 ซึ่งเขามีการเลือกสสรมาร่าง ทักษิณสมัครจะเป็นสสรก็ไม่ได้รับเลือก สมัครสุนทรเวช ลงเลือกตั้งปี 50 กติกานั้นคมช.เป็นคนร่าง นายกสมชายก็มาต่อจากนายกสมัครเพราะนายกสมัครพ้นจากเก้าอี้สภาโหวตใหม่ นายกยิ่งลักษณ์นี่ก็ชัดเลยฮะ กติกายังคงเป็น 50 แต่ว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์เปลี่ยนกติกาเลือกตั้งนึกว่าจะชนะไงครับ แข่งกันไปแข่งกันมานายกยิ่งลักษณ์ก็ชนะ100 กว่าที่นั่งในสภา นี่ก็เห็นนะฮะ แล้วมันจะอธิบายเป็นการสืบทอดอำนาจได้ยังไง ถ้าอำนาจนั้นส่งต่อกันมือต่อมือได้โดยไม่ต้องผ่านมือประชาชนอันนั้นนะครับ คือสืบทอดอำนาจ แต่นี่ไม่ใช่ฮะ ทุกครั้งทุกขั้นตอนต้องผ่านมือประชาชนมา ผมแล้วก็ปลื้มใจแทนท่านนายกจริงๆนะครับ ที่มีกองเชียร์แบบนี้แล้วก็อยากให้ใจให้ออกมาเชียร์บ่อยๆอยากจะออกมาให้ออกมาเชียร์ทุกวันนะฮะ ผมว่าก้าวหน้า จำเริญแน่ ส่วนคุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยนะ แกก็มีวิธีเชียร์ของแก แกก็บอกว่าท่านนายกไม่ต้องลงเลือกตั้งหรอก รอเป็นนายกทีเดียว หลังการเลือกตั้งนนแหละรัฐธรรมนูญเปิดช่องอาซ่าไว้ให้แล้ว แล้วก็ท้าทายพรรคการเมืองด้วย ว่าพรรคไหนลงเลือกตั้งเนี่ยนะฮะให้ประกาศเลยว่าจะไม่สนับสนุนนายกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีผมว่าอันนี้ไม่ต้องท้านะ มีแต่พรรคคุณไพบูลย์พรรคเดียวประกาศแบบนั้นนะแต่พรรคอื่นเขาจะประกาศได้ยังไงเขาก็เสนอชื่อพวง3คนที่กติกากำหนดให้ นี่ก็ ว่ากันอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมคือ อะไรที่มัน ดูแปลกๆอะไรที่มันดูพิสดารอะไรที่เราฟังแล้วเราไม่นึกว่ามันจะเป็นเหตุผลที่จะเอามาอธิบายกันได้เนี่ย วันนี้เอามาใช้ได้หมดนะครับเพราะว่า สถานการณ์ขณะนี้ เรียกง่ายๆก็คือตามใจฉัน คือฉันจะเอายังไงฉันจะเดินยังไงฉันจะคิดยังไง ฉันก็ว่าของฉันอย่างนั้นแหละ ส่วนว่าประชาชนจะคิดยังไงเนี่ย ก็เรื่องของประชาชนเพราะยังไม่มีพื้นที่ ให้ประชาชนได้แสดงความคิด แต่ก็นั่นแหละครับ อะไรก็ตามอะ ที่มันเกิดขึ้นมันสะสมมันทับถมกันไปเรื่อยๆนี่ มันจะไม่สูญสลายหายไปง่ายๆหรอกครับ มันก็เห็นอยู่กับตา มันก็เข้าอกเข้าใจกันอยู่ดีนี่แหละ ว่าใครคิดอะไรทำอะไรที่ไหน อย่างไร ส่วนตัวผมเนี่ยนะครับ ผมนั่งดูบรรยากาศเวลานี้เนี่ย ก็เห็นชัดทันทีนะครับว่า ตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านดูเหมือนว่ากล้ามท่านใหญ่ขึ้น ดูเหมือนท่านมีความมั่นอกมั่นใจอะไรมากขึ้น และพอมั่นใจในอำนาจเนี่ยนะฮะ อะไรที่ คิดว่าเอ๊ะไม่น่าจะทำไม่น่าจะเดิน บางทีเผลอๆจะเดินเอาได้นะ ไอ้เรื่องการแก้ปัญหายาบ้าสูตรพลเอกไพบูลย์เนี่ยท่านอย่าไปมองข้ามนะครับ วันก่อนก็บอกว่าให้กระทรวงสาธารณสุขไปดูมาซิว่าถ้าผลิตยาบ้าได้เม็ดละ50สตางค์หมายความว่ายาบ้า2เม็ดบาทเนี่ยก็จะเอา นี่มาอีกแล้วจะลดระดับยาบ้าลงเหลือเป็นยาเสพติดประเภท2สาวประเภท2นี่เราต้องเคารพให้เกียรตินะครับในฐานะของความเป็นมนุษย์แต่ยาเสพติดประเภท2เอายาบ้าลงไปเนี่ย ส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยครับ แล้วถ้ารัฐบาลทำจริงก็ค้านจริงๆด้วยนี่ย้ำกันอีกทีหนึ่ง วันนี้เห็นแวบๆในข่าวช่วงหัวค่ำ ว่าท่านนายกให้สัมภาษณ์บอกว่า ไม่เอาตามสากลนะ เรื่องเปลี่ยนระดับยาบ้าเนี่ย ถ้าหากว่าประชาชนคนไทยไม่รับก็ไม่ทำ แต่พอไปดูอีกข่าวหนึ่งพลเอกประวิตรท่านก็บอกว่า เชื่อมั่นว่า เรือดำน้ำได้ซื้อในรัฐบาลนี้ แต่ต้องดูก่อนว่างบประมาณจะผ่านหรือไม่ผ่านอุปัตโถเอ๋ย งบประมาณ เอาเข้าสภาไปเท่าไหร่ก็ผ่านมาเท่านั้นแหละครับสภาชุดนี้ มันก็เป็นสภาตามใจแปะ ไม่เห็นเลยครับท่านนายกประยุทธ์ไปแถลงอะไรในสภาเนี่ยเขาตบมือกันนะ นั่นถ้าเป่าปากปิดปิ้วถอดสูตรควงได้เนี่ยบางคนทำแล้วนะครับเพื่อให้เข้าตากรรมการไว้ ดังนั้นงบประมาณผ่านแน่ ก็เลยไม่เข้าใจไงครับ อ้าวพอเรื่องยาบ้าบอกว่าไม่สนนะสากลก็จะทำยังไงเพราะว่าพลเอกไพบูลย์ท่านอ้างสากลไงว่าหลายประเทศเขาทำกันแต่ว่า พื้นฐานของแต่ละประเทศพื้นฐานของแต่ละสังคมไม่เหมือนกันท่านไม่ได้พูด แต่พลเอกประยุทธ์บอกไม่เอาแบบสากล แต่พอจะซื้อเรือดำน้ำเนี่ยนะ ท่านบอกว่า ก็รอบบ้านเขามีอยู่แล้ว หลายประเทศเขามีก็ต้องซื้อ อันนี้จะเอาแบบสากลกันขึ้นมา ตกลงไม่รู้หลักคืออะไร หรือแม้กระทั่ง เรื่องประชาธิปไตยนี่เหมือนกันฮะ พอประชาชนเรียกร้องนะฮะบอกว่าอยากให้มันเป็นไปตามหลักสากลท่านก็บอกว่าไม่ได้ ประเทศไทยมันไม่ได้เหมือนประเทศอื่นๆในโลกเขาประเทศอื่นๆคนเขาพร้อมประเทศเราคนพร้อมหรือยังเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นแบบนี้ไปก่อนนี่มันช่วงเปลี่ยนผ่าน ถึงเวลาแล้วมันก็ค่อยเป็นสากลค่อยว่ากันไปซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่ ผมสรุปแล้วเนี่ยนะครับ ดูทุกอย่างมันจะเอาแบบไทยๆกันหมด การตัดสินใจซื้อเรือดำน้ำก็ คิดแบบไทยๆยาบ้าก็แบบไทยๆ ประชาธิปไตยก็แบบไทยๆแต่เรากำลังบอกว่าเราอยู่คนเดียว ในโลกไม่ได้ ต้องอยู่กับมิตรประเทศต้องอยู่กับเวทีนานาชาติ แล้วเราจะไปอยู่กับเขายังไงครับในเมื่อเราเดินออกจากบ้านไปแบบไทยๆซะทุกอย่าง ไอ้ความเป็นไทยเนี่ยมันดีนะครับ ไอ้วิถีชีวิตศิลปะวัฒนธรรมแบบไทยๆนี่มันสุดยอด แต่ไอ้รูปแบบการปกครองที่เรียกว่าประชาธิปไตยแล้วเราเติมสร้อยว่าประชาธิปไตยแบบไทยๆ หรือว่าการคิดจะซื้อเรือดำน้ำแบบไทยๆอะไรแบบนี้นะฮะ ผมว่ามันไปกันไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าประชาธิปไตยเนี่ย มันเป็นหลักการที่มันเป็นสากลนะครับ มันจะไม่มีประชาธิปไตยแบบอังกฤษอังกฤษแบบเยอรมันเยอรมันแบบอเมริกาอเมริกาแบบไทยๆอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ได้อะครับ มันมั่วฮะ แล้วก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ พอเราบอกว่าเราจะเดินกันแบบนี้เนี่ย มันก็เลยยังไม่รู้กันว่าจะไปทางไหนนะครับ นี่หลังเลือกตั้ง พอมีรัฐธรรมนูญนี้ ท่านก็บอกว่าเรากำลังจะเป็นประชาธิปไตยแต่ผมดูมันทางเดินมันไม่ใช่ ท่านบอกว่าระยะเวลาเปลี่ยนผ่าน5ปีผ่านไป5ปีถ้าเดินตามกติการัฐธรรมนูญนี้เป๊ะเนี่ยนะครับ ดูไม่จืดเลยนะครับ ว่าจะเตลิดเปิดเปิงออกทะเลกันไปถึงไหน นี่ก็เป็นเรื่องที่ เราต้องเฝ้าดูแล้วครับ แล้วก็คิดตาม แล้วก็แสดงความเห็น เพราะในห้วงเวลาที่อำนาจเบ็ดเสร็จเนี่ย เรื่องยากเนี่ยเขาจะคิดง่ายนะ เรื่องง่ายเนี่ยเขาไม่ต้องคิดเลย ทุกอย่างมันอยู่ในมือ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวเอง อย่างที่ท่านนายกตอบคำถามผู้สื่อข่าววันนี้ไงครับ รัฐมนตรีใครจะมาเสนอแล้วใครเป็นใครไม่รู้ท่านตัดสินใจของท่านเองสนช.ท่านตัดสินใจของท่านเองอนาคตประเทศไทยท่านตัดสินใจของท่านเอง อนาคตของคนไทย 60-70 ล้านคนท่านตัดสินใจของท่านเอง แต่ผมคิดว่าประชาชน ส่วนใหญ่เขาอยากตัดสินใจของเขาเองนะฮะ เพราะว่าเราตกลงกันว่า อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน เราจะ เดินกันไปให้ถึงตรงนั้นนะฮะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะ อย่าไปกดดันตัวเอง เดินด้วยความเชื่อมั่น วันหนึ่ง ถึงแน่ อำนาจที่เป็นของประชาชนแม้จะไม่ใช่อำนาจเบ็ดเสร็จ เหมือนที่ผู้มีอำนาจถืออยู่ในปัจจุบัน แต่เราก็ไม่ต้องการขนาดนั้นเนี่ย เราต้องการอำนาจเท่าเท่ากันทุกคน ที่มันเป็นของประชาชนจริงๆและที่ได้รับการยอมรับและเคารพเมื่อประชาชนส่วนใหญ่ตัดสินใจ ไม่ใช่เดินเดินล้มล้มล้มลุกคลุกคลานเหมือนที่ผ่านๆมา ผมเชื่อว่าทุกๆคนก็มีความหวังแบบเดียวกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณที่ทักทายกันมานะครับ วันหลังเจอกันใหม่ เช้าสายบ่ายเย็นค่ำมืดดึกดื่น เมื่อไหร่ที่ เหมาะจะเจอกันผมก็จะมาเอาเป็นว่า เจอหน้ากันก็ทักทายกันแบบนี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับ